Ridge นั้นนะคะ อันแรกก่อนนะคะตามตำแหน่งของฟันนะคะ proximal หรือว่า marginal ridge ก็คือขอบที่วิ่งอยู่ด้าน mesial หรือด้าน distal ของฟันนะคะ ก็คือด้านที่ชนกับซี่อื่นนะคะ อันนี้คือสมมุติเป็นซี่ central incisor ซี่ 11 นะคะ ด้านที่ชนด้าน mesial ของ 11 คือซี่ 21 ขอบที่นูนขึ้นมาที่ชิดกับด้านที่ฟันของซี่ติดกับ 21 ก็เรียกว่า mesial marginal ridge นะคะ ก็คือสันตรงนี้ทั้งหมดนะคะนูนขึ้นมา
ก็เหมือนจะมี
ทางด้าน distal ก็คือ distal marginal ridge นะคะ คือขอบฟันนะคะ อันนี้เป็นฟันหลังนะคะ ด้านที่ติดกับซี่อื่น สมมุติอันนี้เป็นซี่ 35 นะคะ mesial ของ 35 ก็คือซี่ 34 เนาะ ขอบที่ติดกับ 34 เรียกว่า mesial marginal ridge นะคะ ถ้าติดกับซี่ 36 เรียกว่า distal marginal ridge นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ฟันหลังตรงนี้นะคะที่ขอบที่วงนะคะ เรียกว่าสันริมฟันนะคะ marginal ridge มี mesial กับ distal นะคะ ต่อไปเป็นสันทางด้านที่เกิดขึ้นจากปุ่มยอดฟันเนาะที่มี cusp แล้วขอบที่วิ่งมาทางด้านริมฝีปากนะคะ เรียกว่า labial ridge นะคะ ถ้าเป็นฟันหลังเรียกว่า buccal ridge นะคะ อันนี้ฟันหลังนะคะ ด้านที่มาทางด้าน buccal หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น lingual cusp หรือว่า buccal cusp ก็ตามนะคะ ด้านที่อยู่ฝั่งด้านกระพุ้งแก้มเรียกว่า buccal ridge หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสมมติตรงนี้เป็น mesial นะคะ อันนี้เป็น distal นะคะ อันนี้ก็เป็น buccal ridge of mesiobuccal cusp นะคะ อันนี้ก็เป็น buccal ridge of distobuccal cusp อันนี้นะคะตรงวงเล็บก็เป็น buccal ridge of distolingual cusp เนาะ อันนี้นะคะเป็น buccal ridge of mesiolingual cusp ต่อไปเป็น lingual ridge นะคะ lingual ridge ก็คือสันที่วิ่งจากปุ่มยอดฟันมาทางด้าน lingual หรือว่าด้านเพดานนะคะ ถ้าเป็นฟันหน้าก็จะเป็นเส้นอยู่ ถ้าตามสังเกตนะคะ ก็จะมีปุ่มนูนขึ้นมานะคะ ตรงกลางฟันนะคะ เรียกว่า lingual ridge นะคะ แล้วก็ฟันนี้คือฟันเขี้ยวนะคะ อันนี้ก็มีเหมือนกันเส้นตรงกลางนะคะ เรียกว่า lingual ridge นะคะ ส่วนฟันหลังจะซับซ้อนเนื่องจากมียอดฟันที่มากกว่า 1 ปุ่มยอดฟันนะคะ อันสีฟ้า อันนี้เรียกว่า buccal ridge lingual ridge of mesio อันนี้เป็น mesial นะคะ lingual ridge of mesio buccal cusp อันนี้เป็น lingual ridge of disto buccal cusp นะคะ อันนี้สันข้างในนะคะ ด้านลิ้นเนาะ ด้านลิ้น lingual ridge of disto lingual cusp นะคะ อันนี้เรียกว่า lingual ridge of mesio lingual cusp ตรงปลายฟันนะคะ ฟันหน้าถ้าเห็นมันจะมีขอบอีก ขอบฟันตรงนี้ที่ยกนูนขึ้นมาเรียกว่า incisal ridge นะคะ จะมีเฉพาะฟัน central กับ lateral incisor นะคะ นี่เรียกว่า cusp ridge นะคะ ก็คือสันยอดทั้งหมดที่วิ่งอยู่ข้างขอบนะคะ เรียกว่า cusp ridge นะคะ ก็จะมีทั้ง mesial cusp ridge แล้วก็ distal cusp ridge นะคะ of mesio buccal cusp นะคะ นี่คือ cusp ridge นะคะ มีสองข้างเนาะ ด้านที่อยู่ mesial นะคะ กับด้านที่อยู่ distal นะคะ ถ้าอยู่ mesial ก็ชื่อว่า mesial cusp ridge of mesio buccal cusp แล้วก็ distal cusp ridge of mesio buccal cusp นะคะ แล้วก็มีขอบที่อยู่ตรงคอฟันนะคะ เรียกว่าสันคอฟันหรือว่า cervical ridge นะคะ มีทั้งฟันหน้าและฟันหลังนะคะ ถ้าเป็นฟันหน้า
มึงกูว่าง่วงอะ
มัน ก็จะอยู่บริเวณขอบข้างล่างนะคะ
ตั้งแต่มึงเริ่มยกกล้องมากูสว่างขึ้นมาไม่ได้แล้ว
ด้าน lingual นะคะ หรือว่าทางด้านริม ถ้า lingual เรียกว่า linguocervical ridge นะคะ หรือว่า cingulum นะคะ ทางด้าน buccal เรียกว่า labiocervical ridge นะคะ
ลืมยกตั้งแต่ตอนแรก
ฟันหลังถ้าอยู่ทางด้านกระพุ้งแก้มนะคะเรียกว่า buccocervical ridge
อีช่วงแรกๆอ่ะเพราะว่ากูไม่เข้าใจอันนั้นมันพอนิ้ว ไถไม่ได้พอมาเนี้ยมึงไถไม่ได้หรอก
นะคะ แต่ถ้าอยู่ทางด้าน
แต่กูก็ไม่ได้เข้าใจ
เพดานด้านในนะคะ เรียกว่า linguocervical ridge นะคะ เมื่อกี้แบ่งตามตำแหน่งแล้วนะคะ ต่อไปเป็นแบ่งตามรูปร่างนะคะ รูปร่างที่เป็นสามเหลี่ยมเรียกว่า triangular นะคะ tri แปลว่า3นะคะ angular คือมุม ก็คือเป็นสามที่เป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะ ก็เรียกว่า triangular ridge นะคะ อย่างอันนี้นะคะ ถ้าแบ่งตาม shape นะคะ ก็เรียกว่า buccal triangular ridge of mesio buccal cusp นะคะ ถ้าเป็นอันนี้เรียกว่าอะไรคะ lingual
อะไรเร็ว อะไร
triangular ridge of
อะไรเร็ว
disto buccal cusp นะคะ มึนไหม
มึน
มึน เดี๋ยวข้ามไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ต้องไปอ่านอีกรอบแล้วก็ต้องไปท่องนะคะ ก็จะมีฟันที่มีสัน ridge อยู่ชนกันนะคะ ตรงกันเลย ก็เรียกว่า transverse ridge นะคะ ก็จะมีทั้งฟัน premolar แล้วก็ฟัน molar นะคะ ฟันหน้าไม่มีนะคะ transverse ridge
ติดปะ
oblique ridge ก็คือเป็นมุมทะแยงนะคะ เกิดขึ้นเฉพาะฟัน first molar เท่านั้นนะคะ
ปากกาเบามาก
ฟันซี่6 นะคะ
แล้วตัวของ
ฟันแท้นะคะ เรียกว่า oblique ridge นะคะ เดี๋ยวมาอันนี้ดีกว่า อันนี้คือสรุปนะคะของ ridge นะคะ อันนี้ก็คือจะแบ่งตาม location นะคะ สีเขียวข้างบนนะคะ สมมติตรงนี้คือ distal นะคะ ตรงนี้คือ mesial นะคะ ตรงนี้เป็นยอดฟัน อันนี้เขาเรียกว่า buccal cusp เนาะ อันนี้เรียกว่า lingual cusp นะคะ เส้นสีเขียวที่ทอดจากยอดฟันของ buccal cusp ไปทางด้านขอบฟันทางด้าน distal นะคะ เรียกว่า distal cusp ridge of buccal cusp นะคะ ส่วนสัน ridge นะคะที่ทอดตั้งแต่ยอดฟันของ buccal cusp ไปทางด้าน mesial นะคะ เรียกว่า mesial cusp ridge of buccal cusp นะคะ ส่วนสันตรงด้านนี้นะคะ สีชมพูที่ทอดจาก buccal cusp นะคะ ไปทางด้าน buccal นะคะ เรียกว่า buccal ridge of buccal cusp นะคะ ส่วนขอบนะคะ ขอบของฟันเรียก marginal ridge ถ้าอยู่ทางด้าน mesial เรียกว่า mesial marginal ridge ถ้าอยู่ทางด้าน distal เรียกว่า distal marginal ridge นะคะ อันนี้เป็นฟันเป็นปุ่มฟันทางด้าน lingual นะคะ เส้นที่ทอดเราเรียกว่า lingual cusp นะคะ สันฟันที่ทอดตั้งแต่ยอดปุ่มฟันของ lingual cusp ไปทางด้าน mesial นะคะ เรียกว่า mesial cusp ridge of lingual cusp นะคะ แล้วก็ทางด้าน distal นะคะ คือสันที่ทอดตั้งแต่ยอดฟันของ lingual cusp นะคะ ไปทางด้าน distal นะคะ เรียกว่า distal cusp ridge of lingual cusp นะคะ เหนื่อยไหม เหนื่อย เดี๋ยวให้พักเล่นเกม มีเกมให้เล่น
โอ้โห
แบตหมดแล้ว
คนเดียวก็พอติดเข้านะกูเข้าเข้าอะไร
อ่ะตามสะดวกใครอยากเล่น อยากเล่นไหม
แกคิวโค้ดไม่ติด
หรือว่าจะไปเล่นเอามีคนเล่น มีหมูหวาน ถ้าใครได้ที่จะ เดี๋ยวจะเพิ่มคะแนนสามอันดับแรกนะคะ จะเพิ่มคะแนนให้นะคะ
คาฮูดนั่นเอาถูกและไวไม่ใช่เหรอ